ทีนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะนัดสำคัญวันอาทิตย์นี้เลยนะคะต้องบอกว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะเขาแถลงข่าวนะคะจัดฟุตบอลการกุศลนัดพิเศษค่ะ
ใช่ไหม
Asian Charity Shield 2023 หนุนกีฬาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจที่จังหวัดสงขลา 15 มกราคมนี้ค่ะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยเขาแถลงข่าวจัดฟุตบอลการกุศลนัดพิเศษสุดยิ่งใหญ่ของแดนใต้ Asian Charity Shield นะคะ 2023 จัดต่อเนื่องเป็นเวลาปีที่2แล้วค่ะตอบสนองนโยบายเปิดประเทศหนุนกีฬาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวว่าไงชาวสงขลาแฟนบอลจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านรวมชมฝีเท้านักฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็มาเลเซียนะคะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกาลันตัน FC จากซุปเปอร์ลีกมาเลเซียที่โรงแรม BP สมิลาแกนโฮเทลค่ะนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เปิดเผยนะว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาเขาได้รวมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ Asian Charity Shield 2023 เพื่อสร้างและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศหลังสถานการณ์โควิด -19 ในเริ่มคลี่คลายค่ะรวมถึงผลกระทบด้านสังคมทำให้ต้องสร้างกิจกรรมในพื้นที่โดยใช้กิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬาหรือว่า Sport Tourism นะคะเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมการกีฬาให้เกิดการหมุนเวียนทางการเงินการค้าและก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับจังหวัดและก็ประเทศค่ะ
อีกทางการแข่งขันฟุตบอลการกุศลนัดพิเศษครั้งนี้นะคะก็เป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างแชมป์ไทยลีก7สมัยปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับกาลันตัน FC ทีมดังจากมาเลเซียซุปเปอร์ลีกที่จะโคจรมาพบกันที่สนามทรงคุณค่าติณสูลานนท์สงขลาในวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคมเวลา 18 นาฬิกา
อืม
ซึ่งนับว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมภาคใต้แล้วก็ประเทศมาเลเซียโดยใช้กีฬาฟุตบอลเป็นสื่อในการสร้างแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายแล้วก็เล่นกีฬาให้กับเยาวชนในพื้นที่สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศแล้วก็เกิดความร่วมมือ
อืม
ในการพัฒนากีฬาฟุตบอลในภูมิภาคอาเซียนค่ะ
การที่มีการจัดการแข่งขันในคราวนี้ก็เป็น sport tourism อย่างหนึ่ง เพราะว่าอย่างกรณีของทีมบุรีรัมย์พวกเราก็คงทราบดีอยู่นะครับว่าเป็นทีมลำดับที่1ของเมืองไทย นะครับแล้วก็ทีมกลันตันก็เป็นทีมที่เป็นทีมชั้นนำของประเทศมาเลเซีย รายได้ทั้งหมด เราก็จะนำไปบริจาคให้กับโรงเรียนโรงพยาบาลแล้วก็ สถานสงเคราะห์ต่างๆ ก็แมตช์นี้ ก็เป็นที่สนใจทั้งคนไทยและคนมาเลเซีย แน่นอนครับเมื่อมีการจัดการแข่งขันแมตช์นี้เนี่ย ก็จะเป็นการเชิญชวนให้คนพี่น้องชาวมาเลเซียเนี่ยเดินทางเข้ามาชม ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะครับ และ ที่สำคัญวันนี้เนี่ย ในจังหวัดสงขลาเราก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาค่อนข้างเยอะผมคิดว่านี่คือเป็นการกระตุ้น ในเรื่องของ sport tourism ครับ
ส่วนความพร้อมของฟุตบอลนัดพิเศษนายประสงค์บริรักษ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาก็บอกนะคะว่าตอนนี้จังหวัดสงขลามีความพร้อม 100% ค่ะเพื่อให้การแข่งขันฟุตบอลการกุศลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเนื่องจากได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนในการเตรียมความพร้อมทางด้านสถานที่การจัดแข่งขันสถานที่จอดรถรวมทั้งความปลอดภัยของผู้แข่งขันแล้วก็ผู้เข้าร่วมชม
อืม
จึงอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนค่ะมารวมกันสร้างประวัติศาสตร์แล้วก็เก็บภาพความประทับใจกับฟุตบอลนัดพิเศษของจังหวัดสงขลาตามนโยบายที่บอกว่าสงขลาเมืองกีฬาค่ะ
ใช่เลยค่ะต้องติดตามกันนะคะพี่โอน้องสาวหนูนี้ไปแน่นอน
ก็เราพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะเราอยากย้อนอดีตของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับว่าสนามแตกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่เราได้จัดทำขึ้นต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็ถือว่า สงขลาเมืองกีฬานะครับพอสงขลาเมืองกีฬาเนี่ยต้องนึกถึงกีฬาเพราะฉะนั้นแมตช์การแข่งขันในครั้งนี้ถือว่า สำคัญต่อพี่น้องในจังหวัดสงขลาและอีกอย่างหนึ่งผมเชื่อว่าการจัดการแข่งขันในครั้งนี้พี่น้องชาวมาเลเซียพี่น้องที่อยู่ในโซนของภาคใต้นะครับก็จะเดินทางมาร่วม ชมการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยก็จะทำให้เศรษฐกิจของ อำเภอหาดใหญ่อำเภอเมืองสงขลาและก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับภายใต้ททท.เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นความพร้อมทุกอย่างในวันที่ 15 ในขณะนี้ก็ถือว่าพร้อมเต็ม 100% แล้วนะครับ
พลาดไม่ได้โดยประการทางปวงนะคะการแข่งขันในรอบนี้นะคะปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับกลันตัน
ค่ะ อืม ใช่
FC ทีมดังจากมาเลเซียซูเปอร์ลีกที่จะโคจรมาพบกันนะคะที่สนามตินสุรานนท์วันอาทิตย์ที่ 15 มกราคมนี้เวลา
อืม
18 นาฬิกาค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่อู๋เราก็บอกว่าบัตรราคาเนี่ยเพียงแค่100 บาทเท่านั้นนะคะถ้าหากว่าใครยังไม่ซื้อนะก็สามารถไปซื้อที่หน้างานได้เลยนะคะ
ใช่แล้วก็เงินที่ได้จากการแข่งขันเขาก็จะนำไปเป็นการกุศลช่วยเหลือในด้านต่างๆนั่นเองนะคะก็สามารถไปรวมกันเก็บภาพประวัติศาสตร์แล้วก็ไปรวมชมรวมเชียร์ให้กำลังใจกันได้กับฟุตบอลนัดพิเศษในหนนี้นะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ